รอบรั้วข่าวสาธารณสุขจังหวัดตาก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ให้ความรู้เรื่องโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แก่เจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังเรือนจำตาก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้ข้อเสนอแนะกับพนักงานในบริษัทแม่สอดบอร์เดอร์ลิมิเต็ดพาร์ทเนอร์ชิพ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตรวจเยี่ยมคณะทำงานตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว คนต่างด้าว ตามมติครม.วันที่ 29 ธันวาคม 2563 เข้าร่วมกิจกรรมวันรณรงค์ประชาชนลดเผาลดไฟป่า ลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พ.ศ. 2564 พื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มอบเครื่องช่วยหายใจโดยได้รับสนับสนุนจากมูลนิธิเทมาเซก อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศสิงคโปร์ ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ การดำเนินการคัดเลือกอสม.ดีเด่น ระดับชาติ ในพื้นที่ 4 ภาค สาขาการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อ ปี 2564 ลงพื้นที่อำเภอแม่สอด ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ชุมชนมัสยิดอันซอร์ และท่าเรือท่าที่ 13 บริษัทคลังเก้าไบต์ จำกัด การฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานประจำสู่งานวิจัย R2R ครั้งที่ 1 สสจ.ตากรับคำท้า ก้าวท้าใจซีซั่น 3 พิชิต 100 วัน 100 กิโลเมตร ร่วมประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพที่ 2 ครั้งที่ 2/2564 งานเปิดตัวแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดตาก เนื่องในโอกาสเทศกาลวันแห่งความรัก เข้าร่วมประชุมคณะทำงานและลงประเมินตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หนีภัยจากการสู้รบ บ้านอุ้มเปี้ยม และบ้านนุโพ ประธานเปิดงานกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี บ้านอุ้มเปี้ยม โรงเรียนร่มเกล้า 4 อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ตัดสินการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รอบคัดเลือกระดับจังหวัด เข้าร่วมพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานลดเกลือโซเดียมในอาหาร และคืนข้อมูลกับผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นำร่องชุมชนลดเค็มแผนภาคเหนือปี 2564 การประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง IMC การประชุมสปก.สบค พิจารณางบประมาณโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพการคัดกรองโรคโควิด-19 ของจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมแผนการให้บริการวัคซีนโควิด-19 ใน 18 จังหวัดเป้าหมายแรก สสจ.ตาก ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนาและเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2564 ขอบคุณที่ร่วมติดตามการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของ สสจ.ตาก แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ